ฝนตกหนักมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เมย์ต้องเอา <laughs> มาปิดอ่างนะคะ น้ำขังเต็มอ่างต้นไม้เมย์เลยนะคะเมย์กลัวต้นไม้จะตายนะคะนี่เอาพลาสติกมาครอบไว้นะคะเพราะว่ามันอยู่ชายคาพอดีเลยนะคะ น้ำเต็มอ่างเลย ดูนะคะนี่ เมื่อเช้ามีประกาศเตือนภัยนะคะจากทาง จังหวัดนะคะพอดีเมย์ไปตลาดชายน้ำนะคะ ก็ประกาศเตือนภัยเรื่อง ภัยจากน้ำนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกมากๆแล้วตกหนาเม็ดหนักเม็ดด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ให้ระวังภัยจากน้ำท่วมฉับพลันเพราะว่าตอนนี้น้ำเหนือเพราะว่าไหลมาจากมาถึงนครสวรรค์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีประกาศเตือนภัยมานะคะจากทางจังหวัดเมื่อเช้าเมย์ยืนฟังอยู่นะคะจะไปตลาดชายน้ำมา แล้วตกหนักมากเลยนะคะ ไม่มีวี่แววว่าจะหายเร็วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าท้องฟ้าแบบขาวมามืดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลมแรงด้วยนะคะลมแรงด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อคืนพัดต้นไม้เมย์ล้มระเนระนาดเลยเมย์เพิ่งจะทำไปเมื่อตอนสายๆนี่ตอนนี้ตกอีกแล้วนะคะ เมย์เพิ่งจะเอาต้นไม้ขึ้นมา นี่จมน้ำ ต้นเทียนเมย์เละเทะเลยนะคะ เป็นยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลมแรงนะคะลมแรง ไม่ทราบมีพายุโซนร้อนอะไรเข้ามาอีกหรือเปล่านะคะ ทำไมแบบโอ้โหแบบตกหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำหน้าบ้านเมย์นะคะ ดอกไม้เมย์ร่วงหมดเลยเมื่อเช้านะคะดอกไม้ร่วงหลุดหมดเลยเพราะว่าลมมันพัดแรงนะคะลมพัดแรง นี่เพิ่งจะลงต้นไม้ใหม่ไปเมื่อวานนะคะ ฝนตกไม้นี่หมดเลย <laughs> เมย์ต้องเอากระบะพลาสติกมาปิดอ่างนะคะ น้ำท่วมอ่างที่เมย์ปลูกต้นไม้หมดเลยนะคะ ก็ปลูกพวกกะเพราโหระพาอะไรไว้ นี่ก็เพิ่งจะลงไอ้นี่ไปนะคะ ลงหญ้าให้แมวนะคะ ลงหญ้าไว้ให้แมว ปลูกหญ้าไว้ให้แมว เริ่มซาแล้วนะคะ เริ่มซาเม็ดแล้ว ตกมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ย ก่อนหน้าที่เมย์จะออกมาเนี่ย ดีเมย์แบบงีบหลับไปเมื่อเช้าไปเดินแล้วมันเพลีย แล้วเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ มาหลับค่อนสว่างเลย เมย์ง่วงๆแล้วหลับไปนะคะ ตื่นมา อ๋อ ฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ